SALMING RECOIL PRIME เรือธงลำใหม่สัญชาติสวีเดน ที่ให้ทั้งความหนานุ่ม ความ support และความเด้ง Prime สวัสดีครับมาพบกับปักอีกแล้วนะครับผมพบกับปักแบบนี้ปักก็จะมีรองเท้าดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคย แล้วรองเท้าที่ปักจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ SALMING RECOIL PRIME คู่นี้นั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับกับแบรนด์ SALMING นะครับเป็นแบรนด์สัญชาติสวีเดนที่มีรองเท้าหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่งหรือรองเท้า indoor นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้าวิ่งของ SALMING กันนะครับที่หลายๆ คนรู้จักอย่างเช่น En Route รุ่น Speed นะครับหรือรุ่น Greyhound รุ่นยอดนิยมของ SALMING นะครับผมแล้วตัวนี้เป็นเรือธงลำใหม่นะครับจากทาง SALMING นะครับนั่นก็คือ SALMING RECOIL PRIME ตัวนี้นั่นเองที่ถูกต่อยอดมาจากรุ่น Greyhound รุ่นขายดีนะครับผมที่ยังคงความ support แล้วก็คงความนุ่มสบายอยู่นะครับแต่เสริมเรื่องแรงส่งตัวและความดีดเด้งไปนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่า SALMING RECOIL PRIME คู่นี้มีรายละเอียดยังไงครับ ตัวผ้าด้านบนของ SALMING RECOIL PRIME คู่นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวผ้านะครับเป็น Engineer Made แบบใหม่นะครับที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนะครับใส่สบายและระบายอากาศดีนะครับผมแล้วก็ตัวด้านหลังตัวนี้ Heel Counter เนี่ยมีความกระชับในส่วนของข้อเท้ามากยิ่งขึ้นสร้างความ stable ในการลงนะครับแล้วก็ล็อกส่วนของข้อเท้าด้วยให้ลดอาการบาดเจ็บจากการวิ่งด้วยนะครับผ้าตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะนิ่มและใส่สบายระบายอากาศดีนะครับใครที่ใส่เท้ากว้างอะไรเนี่ยตัวนี้ก็สามารถยืดหยุ่นได้ด้วยครับ ส่วนตัวโฟมของ midsole นะครับมีการปรับปรุงใหม่นะครับเป็น New Recoil Plus นะครับผมที่รับแรงกระแทกได้มากกว่าเดิมนะครับถึง 10% เลยนะครับแล้วก็มีความเด้งแรงส่งตัวแล้วน้ำหนักเบาด้วยนะครับผมใครที่เคยใส่ของ SALMING อย่างเช่น Greyhound เนี่ยตัวนี้น้ำหนักก็จะเบาลงนะครับแต่เพิ่มแรงส่งตัวเข้าไปนะครับทำให้มีการดีดเด้งด้วย แล้วก็ตัวน้ำหนักเบาด้วยถ้าสมมติว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยที่เคยใส่ SALMING เนี่ยแทบทุกรุ่นแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนเอาตัวโฟมของ Speed เข้ามาใส่นะครับตัวโฟมน้ำหนักเบานะครับผมแต่เรื่องความหนาเนี่ยยังมีความ support อยู่ด้วยนะครับก็ได้ทั้งความเด้งนะครับแล้วก็ความนุ่มแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยครับ เสริมความ support อีกขั้นนะครับกับในส่วนของ outsole นะครับที่เป็น bone rubber นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงจากรุ่น Greyhound หน่อยเพราะ Greyhound เนี่ยจะเป็น Vibram นะครับที่ Vibram เนี่ยอาจจะทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีน้ำหนักที่หนักมากนะครับแต่ตัวนี้ bone rubber ตัวนี้นะครับก็มีความทนไม่แพ้ Vibram เลย แถมน้ำหนักเบากว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ลดแรงเสียดสีนะครับผมยึดเกาะได้ดีด้วยจากตัวร่องรอยตัวนี้ครับแน่เห็นไหมมันจะเป็นร่องเป็นรอยเอาไว้ยึดเกาะนะครับผมแล้วก็เวลาลงเท้าเนี่ยก็มีความ support ดีอีกขั้นหนึ่งในส่วนของตัว outsole ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น SALMING RECOIL PRIME ทั้งหมดนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดยสรุปคร่าวๆเลยคือตัวผ้านะครับผ้าของตัว Greyhound เนี่ยอาจจะมีความแข็งหน่อยนะครับหลายๆคนที่เคยใส่นะครับแต่ตัวนี้ทำให้มันยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับตัวโฟมเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเบาลงเหมือนเอาโฟมตัวของ Speed เนี่ยมาใส่ในตัว Prime แล้วทำให้มันหนาขึ้นนะครับแล้วก็ตัวยางก็เปลี่ยนไปนะครับตัวนี้ SALMING RECOIL PRIME เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 295 กรัมนะครับผมเหมือนจะหนักนะแต่เวลาใส่จริงอ่ะไม่หนักเลยแล้วก็ตัวนี้มีการเพิ่ม drop ด้วยปกติเนี่ย SALMING จะอยู่ที่ประมาณ drop 6นะครับตัวนี้เพิ่มเป็น drop 8เพื่อแรงส่งตัวไปด้านหน้าได้ยิ่งมากยิ่งขึ้นด้วยเขาเรียกว่าถ้าใครที่ชอบใส่วิ่งระยะไกลแล้วก็เพิ่มความเร็วหน่อยมีแรงดีดเด้งหน่อยนะครับลงหน้าเท้าหน่อยเนี่ยใส่ SALMING RECOIL PRIME ตัวนี้จบทุกระยะแน่นอนครับ จากที่ทราบคุณสมบัตินะครับของ SALMING RECOIL PRIME เนี่ยที่ว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้มาเยอะแล้วตัวผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ SALMING มากจะไม่ใส่ลองวิ่งก็กระไรอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปักเนี่ยจะลองใส่ SALMING RECOIL PRIME คู่นี้นะครับผมไปใส่ลองวิ่งจริงเลยแล้วมาดูกันครับว่า feeling เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่ปักนะครับได้ลองใส่ SALMING RECOIL PRIME คู่นี้ไปวิ่งนะครับผมบอกเลยว่าจุดเด่นแรกของคู่นี้นั่นก็คือความนุ่มสบายนะครับใครที่ชอบหารองเท้า support นุ่มๆสบายๆวิ่งระยะไกลไม่เจ็บเท้านะครับตัวนี้แนะนำเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เอาไว้ใช้จ็อกกิ้งผู้สูงอายุที่เอาไว้ใส่เดินนะครับ SALMING RECOIL PRIME คู่นี้ตอบโจทย์แน่นอนต่อมาในจุดเด่นที่2นะครับนั่นก็คือใครที่เป็นสายทำความเร็วอยากจะ sprint นะครับตัวปลั๊กเองเมื่อกี้ได้ลองวิ่งทำความเร็วดูนะครับแล้วลงหน้าเท้าดูเนี่ยกลายเป็นว่า SALMING RECOIL PRIME คู่นี้สามารถลงหน้าเท้าได้ นุ่มด้วยแล้วก็เด้งด้วยนะครับผมบางทีเนี่ยรองเท้าทำความเร็วเนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยอาจจะมีความกระด้างในการลงหน้าเท้าแต่ SALMING RECOIL PRIME คู่นี้ค่อนข้างจะนุ่มเวลาเราลงหน้าเท้าด้วยเขาเรียกว่าใส่สบายไม่ว่าจะเป็นทั้งลงส้นลงกลางเท้าลงหน้าเท้าเนี่ยให้ความนุ่มตลอดแผ่นเลย จุดที่ 2 ที่ปักชอบนะครับนั่นก็คือตัวในส่วนของ heel counter นะครับ heel counter เนี่ยค่อนข้างจะกระชับเลยนะครับใส่เข้าไปล็อก แบบล็อกแน่นเลยล็อกอยู่เลยนะครับคือมันจะทำให้อาการบาดเจ็บเวลาเราวิ่ง ส่วนของข้อเท้าเนี่ยบรรเทาลงนะครับหรือว่าไม่มีอาการบาดเจ็บป้องกันอาการบาดเจ็บจากการวิ่งนะครับผม ใครที่ชอบวิ่งแล้วเจ็บข้อเท้าข้อเท้าไม่ stable นะครับตัวนี้ SALMING RECOIL PRIME ตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกัน ต่อมาเป็นข้อสังเกตนะครับมีข้อดีแล้วเราก็ต้องมีข้อสังเกตกันต่อนะครับนั่นก็คือใครที่ใส่รองเท้านะครับผมเบอร์อะไรเนี่ยถ้าจะใส่ SALMING RECOIL PRIME เนี่ยสำหรับคนหน้าเท้ากว้างอย่างปลั๊กเองเนี่ยเป็นคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มสัก 0.5 นะครับ 0.5 แล้วก็ SALMING RECOIL Prime ตัวนี้นะครับแนะนำให้ผูกเชือกไปจนถึงข้อสุดท้ายนะมันจะเพิ่มความกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการที่ใส่ SALMING RECOIL Prime คู่นี้นะครับผมไปวิ่งจริงเลยเมื่อกี้นะครับก็ ถือว่ารักเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าสมมุติว่ามี10เนี่ยให้9ได้เลยนะครับเพราะว่าใส่แล้วมันนุ่มสบายตั้งแต่สัมผัสแรกเลยไม่ว่าคุณจะเคยใส่รองเท้าอะไรมาเนี่ยอาจจะต้องลองไปก่อนไหมว่ามันจะดีไหมแต่ SALMING RECOIL Prime เนี่ยคุณจะได้สัมผัสตั้งแต่ใส่ครั้งแรกเลยกับความนุ่มของตัวนี้นะครับผมนี่ก็คือ SALMING RECOIL Prime ตอนนี้นะครับมีวางจำหน่ายแล้วที่เอเวอรินของเราพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเพราะตอนนี้ SALMING RECOIL Prime วางจำหน่ายราคาอยู่ที่ 6,400 บาทเท่านั้นเองนะครับ 6,400 บาทสำหรับคู่นี้ แล้วพิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับใครที่ซื้อ SALMING RECOIL Prime นะครับผม10ท่านแรกนะครับก็จะได้เสื้อ SALMING สวยๆอย่างนี้ที่ปักใส่อยู่นะครับระบายอากาศได้ดีนะครับวิ่งก็ชิลมากนะครับใส่คู่กันเลยใส่ทั้งตัว SALMING ตัวนี้นะครับแล้วก็เสื้อ SALMING วิ่งเนี่ยบอกเลยว่าอย่างเท่เลยนะครับผมแล้วก็บอกแล้วครับว่าเอเวอรินของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะครับผมสำหรับแฟนสมาชิกเอเวอรินของเราตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับทุกสาขาเลยใครที่จะลองไปดูตัวจริงก็ไปดูที่ช่องทางหน้าร้านได้เลยไม่ว่าจะเป็นสาขาคริสตัลราชพฤกษ์นะครับคริสตัลเลียบด่วนรามอินทราหรือปอโตชิโน่นะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะซื้อทางออนไลน์นะครับ www.everinshop.com ของเรานะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป Shopee Lazada JD นะครับตอนนี้ร้านเอเวอรินของเราก็มี SALMING RECOIL Prime จำหน่ายแล้วก็อย่าลืมไปติดตามใครอยากลองความนุ่มแบบนี้นะครับความนุ่มแบบพิเศษใส่ไข่2ห่อเลยนะครับผมก็บอกเลยว่า SALMING RECOIL Prime ตอบโจทย์แน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปักก็ต้องไปลุยเอา SALMING RECOIL Prime ตัวนี้ไปวิ่งต่อกันอีกนะครับวันนี้ปักขอฝาก SALMING RECOIL Prime แล้วก็คลิปรีวิวของเอเวอรินของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปักและช่องเอเวอรินช็อปของเราด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ปักขอไปวิ่งต่อก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ